สัตว์เขากล้องไหม
ไม่อยากเขากล้องปากเสียงเขากล้องให้
อย่าไปเฮ็ดอ้วน
เลือดขี้มูกเลือดเขา
โอ้ยจะมึนเนาะ
โอเคครับมาหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ฟังนะครับอันนี้ มันจะมีอะไรแปลกเกิดขึ้นนะครับในห้องเรียนเรานี่แหละ
นาฬิกามาใหม่
นาฬิกาใหม่
ไป
กระดานเก่านี่แหละแต่ว่าเมื่อเช้านี่มีเพื่อนมาช่วยครูทำความสะอาดห้อง
ไม่บอกวิ่งผิดเลย
เพื่อนมาช่วยครูทำความสะอาดห้องคือนายอ้วนกับนายตาหวานนะครับ มาช่วยครูทำความสะอาดผมเลยมาหน่อย เป็นประจำวันบนห้องเราได้ทำไหมครับ
มันมีว่า ผู้ความผู้ความทำความสะอาดเนี่ยมองกลางก็มองขวาพวกคือ มันสะอาดจะคุมน้ำแบบ
ฟัง
แม่
จะเฮ็ดจะทางจะ
ต้องทำให้สะอาดทุกที่นะครับในห้องเรียนเห็นไหมเขามีใบมาประเมินเห็นไหมครับมีอะไรบ้าง10 ข้อ
ตามมาช่วยกันไหมไม่ช่วย
ต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่าคนไป ตรวจเขาจะให้ว่า ทำช่วยกันไหมตรงไหนบ้างที่ไม่สะอาดถังขยะเทไหม มีอะไรไหม
ไม่ถ้าขยะเป็นผู้เขาหมักดองไว้1 อาทิตย์ค่อย
นั่นแหละต้องช่วยกันนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ช่วยกันไม่ได้นะครับ ต้องมีจิตอาสา
ว่าจุดเด็ด
เดี๋ยวครูอาจจะทำโครงการขึ้นมาก็ได้
โครงการห้องสะอาด
โครงการ ใครอาสาทำความดีจะได้รับความดีตอบแทน
ได้การ
อ้าวมาบอกเดี๋ยวจะทำให้ดู
เซอร์ไพรส์ผู้ไม่เอาแล้วยังมีของเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ขนมไผ่ขนม
อาสาทำความดีมีอะไรบ้าง
เซอร์ไพรส์
อ่ะทบทวนกันหน่อยดูสิ ทบทวนนะครับ
เซอร์ไพรส์
การคูณอะไรนะ
การ
การคูณทศนิยมทบทวนเอา 2.5 คูณ4
เหตุรถก็สีเขา
ได้ยังไงครับ
เอาแม่
ทำยังไงครับขั้นแรก
4 คูณ 5
4ไปคูณ5ได้เป็น
20ใส่ศูนย์ทด 2
ใส่0ทด
2วันเลข
ใส่0ทด2
4 2
4 2เป็น
8
8
ทด
กับตัวทดเป็น
10
10ตอบ100
ตอบ 10.0
ตอบ100ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมไม่ตอบ100
ว่าเป็นทศนิยม
เพราะมันมีทศนิยมใช่ไหม นี่เราต้องใส่จุดทศนิยมตรงไหนครับ
ตรงหลังเลขศูนย์
หลังเลขศูนย์
หลังเลขศูนย์ตรงนี้
ไม่ใช่
ตรงนี้
ใช่
เหตุผลที่ใส่ตรงนี้ใครบอกครูได้ครับ ใครบอกครูได้ว่าทำไม
เพราะหลังจุดทศนิยมมีเลขหนึ่งตัว
เพราะอะไรครับ เอานายลั่นตอบ
เพราะหลังจุดทศนิยมมันมีเลขอยู่ตัวเดียวครับ
เพราะหลังจุดทศนิยมมีเลขอยู่
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวสังเกตเห็นไหมครับ ตัวคูตัวตั้งกับตัวคูณตัวที่อยู่หลังจุดมีกี่ตัว
หนึ่ง
หนึ่งตัวเวลาคำตอบเราก็ต้องใส่กี่ตัวครับ หนึ่งตัวเหมือนกันการคูณเราก็ทำได้นะครับอ้าวดูข้อต่อไปดูซิ 0.4 คูณด้วย
5 4
เริ่มครับทำยังไง
5 4เป็นเตา
เฮ้ยหันหน้ามาหาครู
ว่าสี่เป็นเตา
เอาจะหันหลังไหนที่หันหน้ามากนะ
แล้วกูรถเต้นอ่ะ
อ่ะทำยังไง
4
เอาเลย
ไม่ต้องไปเลยไม่แก่ไม่
เอาบอกครูอยู่ตรงนั้นแหละ
ฮะเช็คกระดานนะแม่ว่า
เอาบอกมา
เลยหาที่
5 4เป็น 20
ใส่ศูนย์สอง
ใส่ศูนย์ทด
สอง
สอง
5 0ได้ศูนย์บวกตัวทดเป็น
ศูนย์
สอง
เข้าบใส่ตัดเลย
50เป็น
5 0
ศูนย์กับตัวทดเป็น
สอง
2
สองตอบ20
ไม่
2.0
2.0นะครับตอบ2.0ง่ายไหมการคูณทศนิยม
ง่าย
ง่ายครับง่าย
บอกว่าไงก็บอกอยู่ค่ะเอาบอกว่าไง
เอาดูนี่วันนี้เราจะมาเจอสถานการณ์ปัญหาแบบไหนลองดูนะครับ
หนักยาก
ดูครับสถานการณ์ปัญหาของเราวันนี้
ก่อนนั่งก่อนก่อนนะก่อนนะก่อนมึงบอกยังไงมึงบอกยัง
พี่หลอก
น้ำส้มค้างก็เป็นแบบ
นี่
สองหวาน
นอนมึงบอลช่วงตี 3ช่วง
แล้วหวาน
ตีลูกโอ้กูหูแล้ว
มันหาว่าคุณนะ
แต่สอบเลยเหรอ
สถานการณ์
มีน้ำส้มคั้น12 ขวด แต่ละขวดมี 1.2 ลิตร มีน้ำส้มคั้นทั้งหมดกี่ลิตร
เดี๋ยวขอเปลี่ยนโจทย์นิดนึงจาก12 ขวดเป็น
13
13 ขวด
พวกเราคือหัวไม่ได้ขี่แล้วค่ะ
มีน้ำส้มคั้น13 ขวดแต่ละขวดมี
1.2 ลิตร
1.2 ลิตรใช่ไหมครับคำถามเขาถามว่ายังไง
น้ำส้มคั้นทั้งหมดกี่ลิตร
มีน้ำส้มคั้นทั้งหมด
กี่
ลิตรเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ดูสิ
13 คูณ 1.2
13 คูณ
1.2
อ้าวไหนใครว่าใช้วิธีอื่นครับ
รู้ค่ะ 1.2 คูณ 13
1.2 คูณ 13
โอ้ย
1.2 คูณ
13
13
1 2
ประโยคสัญลักษณ์ ได้ทั้งสองแบบไหม
ครับ 2
ได้ทั้งสองแบบไหมครับ
ครับ
ได้ทั้งสองแบบ
2
อ่ะ
2
ก่อนที่เราจะไปการคูณในแนวตั้งนะครับ ลองคิดดูที่ว่าเราจะใช้วิธีไหนได้บ้าง
โอ้ย
อ่ะ
คือเป็นเนาะ
เราไม่ใช้การคูณในแนวตั้งถ้าไม่ใช้การคูณในแนวตั้งเราจะใช้วิธีไหนได้บ้าง
นอน
อ่ะคุยกันดูสิให้เวลา1 นาที ถ้าเราไม่ใช้การคูณในแนวตั้งเราใช้วิธีไหนได้บ้าง
2 คูณ 5
O V
3 2
เอาตัวเอียดหน่อย
มาสลับไปยัง 3
ได้หรือยังครับ ได้หรือยัง เอาไหนใครได้แล้วครับกลุ่มไหนได้แล้ว ได้หรือยังพิยดาได้หรือยัง ขึ้นอยู่ ปนัดดา ยัง
ได้
ร้องได้หรือเปล่า
ได้แล้ว
ได้แล้ว
จะก็ได้ดู
ได้ยัง
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วค่ะ
เอาได้แล้วออกมาดูซิดูเพื่อนเขาจะไม่ใช้วิธีการคูณในแนวตั้งแต่เขาจะใช้อะไรอ่ะออกมาครับ มา
นั่นมันคือดื้อแท้
พวกเขาบอกว่าเบิร์ดหรอครับ
ออกมาหนึ่งคนตัวแทนออกมาแล้ว
ปริชาติเต็งเต็ง หนึ่งคนกันยังวะ หนึ่งคน หนึ่งคนแล้วก็ไปสองคน
เนี่ย
เขาจะไปนอน
ลูกออกไปอ่ะ
มีตัวไอ้เบาเบา
เฮ้ย
เขาจะไปนอน
เอา
สองเทื่อละมึง
เยอะเราแบบนี้ ก็พี่คิด
เขาเจ็บด่า
ไอ้กับกูสอนอะไร
เขาเจ็บด่า
อยู่คนเดียว จะเว้า
ไป
เออเดี๋ยวกูเว้า
นั่งทาให้กำลังใจไปนี่
นั่นแล้ว
อ่ะ
เออเดี๋ยวกูเว้า
ไปเร็วๆผู้ขาแล้วบอก
กูเว้าอีก สองเทื่อ
ลุกออกมาออกมาเลยออกมาเลยไม่ต้องกลัวนะครับ
มีแต่เทื่อนี่เทื่อนี่
ไหนไหนเขาหายเลย
เออ
เรียกการทำนะ
มึงขังตาย
เขียนไก่ก่อน
กูบอกเลยว่ามึง
เอาเขียนออกมาก่อนนะคุณจะได้
นั่น
ฉัน
เอา ชอล์กสีส้มมา
ไปเต้น
ยัง
เขียนตรงนี้เลย
โอ้ยมาเขียน
วิศวัต
ได้ก็เขาบอกกัน
อ่ะพูดให้เพื่อนฟังก่อนดังๆหันหน้าไปหาเพื่อน
ไม่เสียวใส่หัว
หันหน้าไปหาหมู
แล้วโซ่ดาโซ่ดา
หันหน้าไปหาหมูเออพูดครับพูด
เอา1.2บวกกัน13
เอา 1.2 บวกกัน 13 ครั้ง เอา 1.2 บวก 1.2 บวก 1.2 บวกไปเรื่อยๆ 1.2 13 ครั้งใช่ไหม13 ครั้ง ได้คำตอบเท่าไหร่ทีนี้
ยิ้มด้วยกันเลย
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่น กูกำลัง เอามือไปบังยังก็ลง
บางกล่อง
อ่ะวิธีแรกได้แล้วอ่ะผมมือให้เพื่อนหน่อยครับ วิธีที่สองมีไหม ใครที่ไม่ใช้บวกกัน13ครั้ง มีไหมครับ เดทอะไรบ้าง
เดี๋ยว
ลั่น
บอครับ
โอ้ย
คือหมูครับ
อ่ะ นี่ พิมพ์ มีไหมครับ ใครจำได้วิธีที่เราเคยใช้มาทบทวนหน่อย
แยกครับ
แยกจำนวนจำได้ไหมครับ
แต่มึงคือ
แต่แยกไม่เป็น
ควรไป
แยกไปค่ะ
ได้หนึ่งวิธี แยกจำนวนได้ไหมแยกขา ทำยังไงรัน
เฮ้ย
เอาออกมาดูที่ออกมาทำให้เพื่อนดูสิ
นั่น ลันลันลันไปทำเดือน
เฮ้ย
เราคิดโดยไม่ต้องใช้การคูณในแนวตั้งได้นะครับครูก็เลยให้ทบทวนดูก่อนว่าเราจะ
เก่ง
แยกขาเราจะแยกตรงไหน
เรียนช้าภาษาไม่ใช่ อันนี้มันเสียไม่ใช่
ปุ๊บ3 13 12 4 5
อ่ะ
5ใครจะบังนี่ล่ะ
ได้อะไร
4 3 3 2 1 3 1 2 4 5
นี่
อะไรมา
เอาเดี๋ยว
4
เอาฟัง
4
หันหน้ามาครับ เอา
5
วิธีที่สอง ใครมองออก
5 3
เขาว่าเขาใช้การแยกใช่ไหมครับ
4 5
13แยกออกเป็นอะไรนะ
3 5
10กับ3 แล้วมาคูณด้วยอะไรครับ
2
1.2 ทั้ง2ตัวได้คำตอบเท่าไหร่แล้วค่อยเอามา
0 1
รวมกันนะครับรวมหรือบวกกันนั่นเองได้เท่าไหร่เป็นคำตอบ
3
แต่ตอนนี้พวกเธอยังไม่หาคำตอบให้ครู
4
ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่
โอ้ยบังหนาว
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยปรบมือให้เพื่อนหน่อย
3
เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับฟัง
5
เราจะ
1 0
จอย เราจะใช้ประโยคสัญลักษณ์นี้นะครับ
แม่งเลย
1.2 เป็นตัวตั้งตัวคูณคืออะไรครับ
ขัน 3ขัน
3 ถ้า ฟังนะทีนี้ถ้าคูณในแนวตั้ง
สี
ถ้าใช้
ผมมันต่าง
การคูณในแนวตั้ง 1.2 คูณ 13 จะมี ขั้นตอนการคูณอย่างไร
ทิ้งบ่ต้อง
อธิบาย โจทย์ของเราวันนี้ให้ทำยังไงครับ
การคูณในแนวตั้ง 1.2 คูณ 13 จะมีขั้นตอนการคูณอย่างไร
ใช่แล้ว ต้องใช้การคูณในแนวตั้งทีนี้ บวกกัน 13 ครั้งเราได้แล้ว อะไรครับอีก แยกขา ก็ได้อีกเป็นวิธีหนึ่งแต่ว่าการคูณในแนวตั้งเราจะมีขั้นตอนยังไงนะครับ ในการหาคำตอบ คูณในแนวตั้งก็คือเอาอะไรเป็นตัวตั้งครับ
ตัวพี่สาว
1.2 คูณกับ 13 จะมีขั้นตอนอย่างไร คิดหาคำตอบออกมา
ลองกูเจ๊ไป
อ่ะ นี่ ขาขาด อ่ะ
ปากกากูตัวนี้
ตัวแทนกลุ่มออกมารับครับตัวแทนกลุ่ม
ปากกากูได้นี่บอกเด็ด ปากกากูตัวนี้
นี่ บางคนซื้อมา
ปากกากูกันนี่นี่
กูซื้อมือน่ะ
ไม่ไรก่อนสิ
ใส่โอ้ย
เขียนมาของกูเขียนมาก่อนนะ
กูซื้อก็ขวด
มึงตาม
ข้าขวด
แล้วพวกเนี้ย
ซื้อปากกาแดงมันเนาะ
ใส่ หนาว หนาวหัว ว่า โอ้ย
เนี่ยใส่บ่ให้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหกสีเอาหกสี ได้หรือยัง เอาร้านได้หรือยัง นะ เอาหกสีพอ ได้หรือยังกระดาษ ใครที่ได้แล้วนะครับลงมือทำเลยนะครับ
นี่อ่ะ
เรามีเวลา
ว่ามันมาเลยว่ะ